สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับอยู่ในสำนักงานศิลปินภูไทนะครับสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของมื้อไลฟ์สดของทีมงานศิลปินภูไทเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้นำแน่ขอบพระคุณหลายๆครับ ยามมื้อเช้าของมื้อไลฟ์สดนะครับของทีมงานศิลปินภูไทพี่น้อง โอ้เวทีเขาสิไล่มือแรกนี่นะพี่น้องวันที่สาม นะครับสามตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้อง นะครับมือไล่สด บรรยากาศยามมื้อเช้าครับยามมื้อเช้านะครับ เมื่อคืนนี้เขาเจ้าก็ซ้อมกันดึกๆเช้ากันดึกๆนะครับ มื้อแรกมื้อเช้านี่ก็สิเอาอีกจักรอบนะครับ ยามคืนมาก็ไล่สด บรรยากาศมื้อไล่สดครับ ยามมื้อเช้าอยู่พี่น้องเลยท่านบ่ทันมีผู้ตื่น นะครับยังบ่ทันมีผู้ใดตื่นนอน ครับพาพี่น้องย่างเบิ่งด้านหลังนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง โอ้ นะครับไหว้ปู่ก่อนพี่น้องสาธุ พี่น้อง ยังบ่ทันมีผู้ใดตื่นครับเนื่องจากแต่เช้านะครับ ก็เลย พาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศนะครับ ประมาณ สี่ห้าโมงพู้นมั้งเขาจั่งสิพากันตื่น พี่น้อง ครับบรรยากาศ ยามมื้อเช้าล่ะพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องมาเบิ่ง อ้าวมาแล้วผู้แรก มันก็ตื่นติ
แม่ครับไปเกลี่ยไก่
โอ้ยเป็นหยังเกาะ
ไปเกลี่ยไก่ค่ะ
เกียก โอ้ หลายนาทีเนาะอันนี้ของเมียโยโกตินี่
แม่นจ้ะสิมาย่ำไหนบุ
จังหวานเด้อ โอ้
เสียงไปบุ
ฮึ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศ นี่ก็สิเป็นคิว นะครับคิวงานคิวสเต็ปนะครับติดติดไว้ นะครับงานวันที่ สามตุลานะครับเป็นคิวเฮ็ดให้คนเบิ่ง นะครับจังสิได้บ่สับสน นะครับ นี่ล่ะพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป หาแม่งาก็ได้ เว้าแรงบ่ได้พี่น้องเขาเจ้านอนอยู่ห้องไผห้องมัน ให้เขาเจ้าพักผ่อนเขาเจ้าอั่น ซ้อมดึกเมื่อคืนนี่พากันซ้อมเช้าดึกแล้วสิพาพี่น้องย่างไปหาแม่งาจักบาทก่อน ครับสิพาพี่น้องไปหาแม่ครัวคือเก่าพี่น้องไปเบิ่งแม่ยังงาว่ามื้อเช้านี้เราได้หยังกิน เราเฮ็ดหยังกินนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่า โอ้ สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะปนกบ
ก่อนนี่
ก็นั่งสิปนกบค่ะ
ปนกบ
แมน
โอ้หัวหน้าเลี้ยงกบติ
เรียกกบ
โอ้ปนแล้วเรียบร้อย
บ้านใจพักโต
ใส่เหลือเหลือผักหยัง ผักหอมบ่
น้องพันหน้าใจ
โอ้ นี่แหละพี่น้อง ชีวิตแม่งาแม่ครัว เอาคือหอมแต่เฮ็ดอีหยังนี่
ทอดปลา
โอ้มีทอดปลาอีก
แมนจะสิมุกยังมุกกบมุกยังไปเรื่อยๆ
โอ
เพราะว่าแม่ครัวผู้เดีย้วมันมือประทัน
เจ้
แม่น
ตื่นแต่จักโมงนี่
ช่วยตีสีสามไฟรับมันเลยบ่แล้ว
ตื่นตีสาม
ไฟมันมารับมันก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ทันแล้วจักอันจักอย่างเลย
ไฟดับ
แม่น
เขาบ่ทันตื่นดอกมันหัวก็เจ็ดโมงครึ่งนึง
เมื่อคืนกับเฮ็ดได้ตัว
ทอดปลาพี่น้องปนกบก็เมนูทอดปลาทอดปลานิ่นตัวนี้
ทอดปลานิ่นจ้า
ซุปแป้งทอดแป้ง นี่เรากำลังทอด เนี่ยพี่น้อง มายังงาพี่น้องโอ้ ยามมื้อเช้าอยู่พี่น้องว่าท่านมีไฟลุกไฟตื่นดอกแต่ว่าผมมันคนนอนตื่นเช้าอยู่แล้ว เมื่อคืนนี่ก็ซ้อมเด้อๆเขาจังพากันเช้าเมื่อคืน ชีวิตหมอลำครับพี่น้องอัปเดตชีวิตหมอลำบ่ได้ออกงานครับ นะครับก็เลยพากันวนกันอยู่นี่ล่ะ โอ้ นี่พี่น้อง เมนูทอดปลานะครับ สำหรับ เช้านี้ ตอนเที่ยงสิเป็นนี่ยังตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงก็สิผัดกะเพราหมู
ผัดกะเพรา
แม่น
โอ้
หมูข้าวเจ้า
หมูข้าวเจ้า
อืมตอนนี้กินข้าวเหนียวไปสักเกินมัน เวลามันหน่อย
อืม
มันต้องคอยเฮ็ดไปแม่ครัวผู้เดียว
ดีแล้วได้อยู่ผู้เดียว
จะบ่วุ่นวายบ่
วุ่นวาย อืม
บ่วุ่นวายมันก็เมื่อยได้ล่ะลูก อันนี้ก็ขาดครูมันสิเป็นไปได้บ่พ่อแม่พี่น้อง
ทอดปลาแล้วคนกินดี
คิดดีอยู่ขึ้นก็เบิด
เบิดแล้วเนาะทอดปลาเนาะ
เบิด เหลือแต่เงียมัน
ยังแต่หัว
หัวก็บ่ยัง
หัวก็บ่ยังอีก
บ่ยังเลยบ่บ่มีบ่มีเลยหัวบ่มีเหลือแต่กากก็ยังมาเหลือแต่กากซื่อๆก็ยัง
ไม่คันว่าทอดมันได้ยำเบิดเด้
อืมกดดู
ก้างเกิ้งมันกินเบิดเด้ โอ้แม่งาพี่น้อง ทอดปลานะครับ ปลาหัวหน้าซื้อมา อัดตู้ไว้เต็มหม้อรอตู้ขาวๆ
เป็นตัน
เป็นตัน เอายังไม่เอาหอมบ่
เออมันจะไปคนกบ้
โอ นี่พี่น้อง
อันสมมติว่าแม่เพิ่นเพิ่นให้เปิดเอาอยู่เพิ่นบ่แม่สิไปเอา ไหนดอกเนาะ
ตู้ปลาพี่น้องนะครับตู้ปลาเพิ่นซื้อมาอัดไว้
แต่ว่ามันเป็นแก๊ส
โอ้ นะครับเป็นหมู เป็นหมูเป็นไก่นะครับเป็นปลา โอ้ยปลาซับเป็นตอนไว้ละตัวนี้ไหม
เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม
ผู้ใดเฮ็ดเขาขายจังซี่บ่
ในงานนี่ล่ะพี่
ตีนว่าแม่นเขาขายจังซี่ โอ้นี่แหละพี่น้อง นะครับ
ไม่งานทำหมดนะ
จะซอยเป็นตอนเป็นตอนไว้บ่
เออ แล้วมาเป็นตันกั้นแล้วแล้วก็ยังมา
โอ โอ้เฮ็ดเป็นตันอันที่ว่าบ่ได้รับได้นอนเนี่ย
เออคุณมาลิน
โอ้ไก่ไก่กับแม่นเจ้าติ
แม่นเบิดไปเลยล่ะ
โอ้โอ้กระเฮ็ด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 ให้มันง่ายเลยตัวนี้เนาะ
เออ คือแม่ว่าอะไรอย่างนี้นะว่าอย่างนี้ไม่บอกให้บอก
เออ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 โอ้ นะครับนี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ ยามมื้อเช้า นะครับของทีมงาน สัมผัสไผบ่ทันได้ดอกเพราะว่าเขาบ่ทันตื่น ยางไปรอๆห้องสิเว้าแห้งก็บ่กล้าเว้าแห้ง
ก็สิหา
เขาสิให้แนวเขานอนเนาะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ